ค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพิมพ์พารวยนะคะมื้อนี้แอดกับพาพ่อแม่พี่น้องมา อยู่ที่ลานถ้ำปู่นาคนะคะก็มาติดตามหาแนวทางให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกๆคนนะคะ กะเดี๋ยวเฮาไปชมรอบๆบรรยากาศของลานถ้ำปู่นาคกันเนาะค่ะเนาะมื้อ ปู่นาคเพิ่นก็ได้เอาปู่ศรีสุโธกับย่าศรีปทุมมามา ประทับไปแล้วเด้อค่ะเด้อ จากที่ แอดเคยมาถ่ายคลิปของ ปู่นาคนะคะ ที่ว่ากุมารชัด ชัดชัยเนาะมา ให้หวยนะคะ แอดกับบ่ได้มาอีกจักเทื่อ มีอีกเทื่อนี้อะค่ะ แอด ได้พาพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนมา ชมมาเยี่ยมปู่นาคเพิ่นนะคะ ถ้า FC ท่านไหนเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะคะเด้อจะได้บ่พลาดคลิปดีๆของช่องพิมพ์พารวยนะคะ และก็เป็นขวัญกำลังใจให้ทางช่องได้ หาคลิปดีๆเด็ดๆมาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังกันต่อๆไปนะคะ เดี๋ยว แอดขอไหว้ปู่เพิ่นจักคราวหนึ่งก่อนนะคะ เด้อ มาเฮามาไหว้ปู่พร้อมกันนะคะ เดี๋ยวเฮาไปหาปู่นะคะ เปลี่ยนแปลงหลายค่ะเพราะ ก็เห็นนี่
โลกวันนี้มาเป็นทีมเลย
ครับผมครับทีมงานมา
อ๋อ ดีๆจัด
ทีมงานว่างมื้อนี้บ่ได้ไปตั้งไกลเลยพามา
ปู่สวัสดีค่ะ
จ้าจ้าลูกจ้าจ้าสบายดีสบายดีนี่ล่ะไปทางไหนมาทางไหนมันก็ม่วน
ครับผมแม่นบ่
จ้า
ไปเป็นทีมมันก็ม่วนมันก็บ่เหงา
เหงาครับ
จ้า
อยู่คนเดียวมันเหงาเห็นบ่
ครับผม
ไปทางไหนไปเป็นทีมคือผู้นาคเห็น
นั่งเงียบๆติ
จ้า
บ่ไปทางไหนลูกเต้าล่อหลานแล่นไปนำบ่อย
จ้า
เมื่อวานนี่ผมเสดิร์ดเสดอไปฮอดสีบุญเรืองผลรถข่อยไปติดตุ่มอยู่
ครับผมบอกว่าติดตัวไม่สีมันเรื่องของ
ว่า
โอ
ตัว้
ยอยู่หม่องต้นนี่ยังกะล่ะต้นนั้นนั่นต้นข้อใหญ่ล้มลุกพุ่น
โอ้ต้นคอใหญ่
เมื่อวานนี่ไปขอเลขนำแม่ตะเคียน นี่นะพิมพ์จันทร์พันปีอยู่อำเภอศรีบุญเรือง
ค่ะ
ครับผม
วันนี้ก็ไปพ่อหมู่ฤาษีปฏิภาลาเขาไปอยู่ในป่าอ้อยพุ่น รถปูนาก็ไปติดอยู่ในป่าอ้อยพุ่นโอ้โหเหยียบตาย
โอ้ครับผม
มุนเมดทั้งข้างกำลังให้เด็กน้อยเขาล่างให้อยู่นั่นน่ะ
โอ้ที่กระจับรถเมื่อกี้หรือว่าสิออกข้างนอกที่หนอ่
บ ได้ไปบ่ไปไสเพราะว่าช่วงระยะนี้บอกแล้วว่าจะไม่ออกไปไหน จะนอนอยู่ลานถ้ำนี่แหละ มีภารกิจก็สิออกไปเนี่ยก็สิเข้ามา เพราะว่าเรายังมีภาระที่ต้องทำมากมาย อันไปเนี่ยก็สร้างเพิ่นก็บ่รู้จักว่าสิเฮ็ดหยังหยังทำหยังแน่เนาะ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แน่ บัดนี้แผ่ผู้แก่คนมา มาหาช่วงมื้อนึงนี่เพิ่นก็มาหา มาจากศรีวิไลบึงกาฬพุ้น
ครับผม
มาเล่นนำมื้อนึงก็ซื้อไข่มา ซื้อน้ำมา เอาเงินปัจจัยมาซอยปู่นาคสร้าง
ครับ
ปู่นาคก็ดีใจนำ ได้อาจารย์ได้ดังแน่ แนวทางมาทางไหนแน่ พากันไปหาแนวทางมาแต่ไสแน่แล้ว
ก็บ่ทันได้ไปหลายทางครับผม ก็แนวทางก็ยังบ่ทันแน่ชัดเจน
บ่
มื้อนี้ก็ได้ว่า
อันนี้โอวัลตินหรือยังไง เอามา เอาอยู่เลยกาแฟเนี่ย สันเขาคาบเดียวท้องมันบ่อยู่
ครับผม
เออ มัน
ก็ว่าสิมาขอแนวทางจากปู่เนี่ย ซึ่งได้ยินข่าวว่าปู่ไปเดินทางไกลมาคงจะโชคดีว่าซั่น
โอ้ โชคดีอยู่ โชคดีอยู่เด้อ ไปหาอีแม่ตะเคียนทองพิมพ์จันทร์น่ะ เออ พิมพ์จันทร์พันปีนั่นน่ะ ปู่ก็บ่ได้ไปส่งโดนแล้วเนาะ
ครับผม
เพราะปกติแล้วปู่นาคจะไม่ชอบการทรง แต่ว่าก็เฮ็ดเพื่อพี่เพื่อน้องไปก็ อีแม่เพิ่นก็ให้มา 452 ตัวเดียวแข็งๆ
452
มีกระดาษกับปากกาบ่ล่ะลูก
มีอยู่แล้วยังว่าไป
แอดมินบ่มีกระดาษกับปากกา เขาเจ้าบ่เห็นตัวเลขเด้อลูก แดงจึ่งครึ่ง
อยู่รถ ปู่อยู่รถ
บางเที่ยบางที่ถ้าบ่มีในกระดาษผมสิขึ้นในหน้าจอ
ใครอยู่ผู้เฮ็ดเป็น ปู่นาคเฮ็ดบ่เป็นแหละ ก็ถ่ายก็ถ่ายไปเลยแหละ ผ่านไปเลยแหละ บ่เห็นหยัง คันลูกเขาต้องเห็นเอานะ
อย่างเช่นที่ผมมาขึ้นอยู่นี่ ผมมาเห็นอยู่ข้างมือมาตอนว่านายกปู่ขึ้น ผมก็ตีไป เห็นแต่ 71 71 กันว่า ผมก็ตี 917 แล้วก็ 71
เห็นบ่ มันก็ออก 71 เห็นบ่น่ะ
ครับผม 71 เต็มๆ เลย
ตาไผตามันคือเจตู้เหรอ
ผมก็ขึ้นนำที่เราเป็นตัวแดงกิ้งครึ่งนั่นน่ะ
เจตู้เราก็เห็น 117 นั่น
ครับผมนะ
เราก็ไปซื้อขนาดเราก็ได้ของเราเหมือนกันเลยนู่น
ครับผม
แต่ว่าบุญไผบุญมันเด้อ
ครับ
บุญนี่บ่มีไผปันแจก บ่หอนแยกออกได้ คือไม้ผ่ากลางมันว่า คือจั่งเฮากินข้าว เฮากินเฮาก็อิ่ม บ่หอนไปอินพอง เขาพุ่นผู้บ่กิน เพิ่นว่าเนาะ
ครับผม
ได้ร้านทำ ได้ร้านทำผู้ได้บ้านเลขที่แล้วเด้อลูกเด้อ
ครับ บ้านเลขที่ก่อน
ได้บ้านเลขที่แล้ว ได้บ้านเลขที่พร้อมแล้วนะ ได้บ้านเลขที่แล้ว ผู้ใดมักก็จัดไป
บ้านเลขที่แล้ว
บ้านเลขที่ปู่นาคเด้อ ได้บ้านเลขที่แล้ว บ้านเลขที่ 348 หมู่ 5 ลูก
348
อันหอยหานี่จักสิไปจังได๋ บ่รู้จักนะ แต่ว่าบ้านเลขที่นี่
จะติดจะหอยหาที่ปู่
เนี่ยบ่รู้จักนำ
<laughs>
เพราะว่าเขาเขียนว่าบ้านเลขที่ 348 หมู่ 5 เขาว่าเนาะ บ้านม่วง ตำบลหนองหาน อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี
ครับผม
ปู่นาคก็ย้าย ก็บ่เป็นเจ้าบ้านเสร็จสรรพแล้วเรียบร้อย
ครับผม
ส่วนเลขแม่ตะเคียนนั่นก็ได้
ส่วนแนวทางแม่ตะเคียนที่ปู่ไปเมื่อวาน
เม็ดเดียวโคโลลูก 452 452 เด้อพี่น้องป้องปาย ผู้ใดมักกะไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้
452 ครับผม
หยิบจับลอตเตอรี่ไว้คนละใบสองใบ อย่าลืมว่าปู่นาคไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน
ครับผม
ปู่นาคให้สนับสนุนให้ไปซื้อลอตเตอรี่ของรัฐบาลเท่านั้น
ครับ
ละได้ซ้ำนั่นละ ส่วนแนวทางตัวโค้งสุดท้ายของปู่อายตนะอีหลีแล้ว ปู่จะบอกเช้าวันที่ 16
16 ตอนเช้าครับ
16 ตอนเช้า ผู้ใดมาก็มา ผู้ใดบ่มาแล้วก็แล้วไป เพราะว่าปู่บอกทุกช่องแล้ว
ครับผม
ที่จริงปู่ได้ตั้งแต่ศีลก่อนพู้นแล้ว เลขนั่นน่ะ แต่ว่าปู่เก็บมาเรื่อย เก็บมาเรื่อย พอเพิ่นบอกว่าเอาไว้วันที่ 16 ก็บอก
ครับ
ก็เลยว่าเอาตามพ่อเด้อ ลูกก็สิเอาตามพ่อนะ มันก็สิเป็นเลขสองตัวอยู่สองชุดนี่แหละ ที่จริงแล้วมันจะเป็นเลขชุดเดียวยาวสามตัวแหละ แต่ว่าสามตัวเราได้แล้วไง
ครับ
สามตัวเราได้ทั้งบ้านเลขที่ ได้ทั้งแม่ตะเคียนน่ะ
ครับ ทั้งบ้านเลขที่
แต่ว่ามักได้ มักเลขแม่ตะเคียนว่ามันงามเลย
ครับ
452 เลย
452 คือตัวงามดีนะครับผม
นั่นแหละ เอาให้พี่น้องฟ้องไปเบิ่ง
นี่ครับท่านผู้ชม เลข
อีหล่า ที่บ้าน อันหยิบเอาช้อนกาแฟแม่พ่อเจ้าบาทให้ลูก
3
มาละใส่รถให้ปู่นะ
ใช่รถ
แล้วก็แม่ตะเคียน
ต้องหันแล้วลูก
452 ครับผม นี่ครับท่านผู้ชม บ้านเลขที่ของปู่นาคเฮานะครับผม 348 แล้วแม่ตะเคียนซึ่งปู่นาคเพิ่นก็เดินทางไปทางไกลมาจนรถติดลมก็ได้มายากลำบากกะเพื่อฝากเอฟซีกับตัวนี้นะครับ 452
รถติดลมอย่ามันติดอยู่แหละ
<laughs>
อย่ามันติดอยู่
ครับ นี่ครับ เอฟซีท่าน
ได้หา
384 452 ครับ เลขแม่ตะเคียนแล้วก็เลข
หาเอาสองชุดมาโฮมกันเป็นรางวัลที่หนึ่งเฮ็ดจังได๋
ครับผม ถ้าเอาสองชุดมาโฮมกันกลายเป็น
เออ 348 452 แล้วว่ากัน
ครับผม
452 348 เป็นสิได้เนาะ
ครับ
มันก็เป็นไปได้เบิดนั่นล่ะ
จับกันหก เอามาร่วมกันเป็นหกตัวเนาะ ปู่เนาะ
รวมมาร่วมกันเป็นหกตัว
อาจจะเป็นรางวัลที่หนึ่งหรือเป็นเลขรางวัลที่สองที่สามก็ได้เนาะปู่เนาะ
มันมีรางวัลที่หนึ่งฮอดรางวัลที่ห้า เลขหน้าสองตัว
ครับ
เลขหน้าเลขท้ายอย่างละสามตัว บนเลขล่างอีก เออ ลอตเตอรี่นั่นน่ะ มันมีเป็นไปได้เบิด
แต่มันหน่อยครับผม
<laughs> เออ เฮาก็หาแนวทางไปให้พี่ให้น้อง ผู้เขาเจ้ามีปัจจัยเนาะ ผู้เขาเจ้ามัก เขาเจ้ามักก็จัดไป เขาเจ้าบ่มักก็ให้เขาเจ้าผ่านไป มีอยู่ส่ำนั่นล่ะ
ครับ
เห็นมื้อหนึ่งคือว่าปู๊นไปโผล่อยู่แถวโพนพิสัยพุ้น ปู่รุ่นพุ้น ทองพารวยไปโผล่อยู่แถวโพนพิสัยพุ้นครับ 8 9 98นี่เนาะ
ครับ98
98พระโชคพระรวยเฮานี่แล้วก็อีนางหลายอย่างเลย
พิมพารวย
พิมพ์พารวย
พิมพ์พารวยนั่นน่ะ
ไปโพยคนไปใส่ที่ปู
ว่ามีใส่มันไปนำหาไก่น้อยทั้งไหนเนาะเห็นบ่ล่ะไก่น้อยน่ะ
บ่ปูมาว่านนี่ก็ไปบ่เห็นเลย
อ๋อเขาไปเชื่องไว้ใส่อี
เห็นแตะไก่ย่าง
จ้ะ
เห็นแต่ไก่ย่าง
ปู
เห็นแต่ไก่ย่างเลยแต่ไก่ย่าง้นะ
โอ ไก่ย่างวิเชียรบุรีมันมีทุกที่ลูก ไก่น้อยแต่ว่าผู้นำมือบ้า ผู้ใดไปดูดวงก็ตอด มาตอด500 600ก็ได้เสียเขาดีที่เพราะเขาบอกก่อนเนาะมันว่าล่ะ
ครับผม
จ้ะ
เพราะว่าจะไปท่าเขาดิ เขาก็มีวิชาอาจารย์ของเขาคือกัน
ครับ
จ้ะ
สมมติเขาก็บ่เห็นมาให้คนไปเบิ่งล่ะเนาะแต่ว่าปัวทั้งย้ายหอมก็ว่ากันพาข่อยไปเบิ่งจังมื้อนี้เบิ่งเดี๋ยวเบิ่งของพระรวยไปนำหาไก่น้อยอยู่จักเห็นบ่เห็นบ่ซั่นแหละ
บ่
ครับผม
คันเขาเห็นก็สิบอก
เห็นปู 11โมงมาตั้งเที่ยงมื้อนั้นเมื่อวาน
บ่ โอ
บ่เห็นเห็นแต่ไก่ย่างเลยไก่ย่าง
้ เห็นไก่ย่างไก่ย่างนายจ้าไก่ย่างนายจ้าอยู่หั่นน่ะติไก่น้อยบ่เห็นเนาะ
ครับ
อาลาแนวทางได้ตามนั่นแหละเด้อ
จ้า
ครับผม
ก็ขอให้เฮงๆมันๆบอก FC เฮาให้มันร่ำรวยๆรวยแล้วอย่าลืมมาสร้างลานถ้ำซอยปูนางเด้
จ้า
อพี่น้อง
ขอให้ถูกสา
ครับผม
ธุ
ถึกแท้ถึกแท้วันนี้กูว่าถึกแท้ลูกถึกแท้เด้อ
จ้า
แต่อธิบาย
อธิบาย
อธิบายในเสียงมีเสน่ห์นะ
อืม
เสียงมีเสียงเองอธิบาย ครับก็ขอบพระคุณครูมากครับผมซึ่งให้
โป
ไปหาพ่อหาแม่เขาเด้อทั้งนาพุ่น
เป็นแนวทางครับผม ครับการทั้งช่องกาได้มา การทำของครูนะฮะทางครูนะคุณเป็นอยู่คนหนึ่งแต่สิ่งที่เราทราบไปแล้วครับที่ก่อน
ค่ะ นี่ก็ได้มาลานธรรมปู่นาคนะคะก็ได้คุยได้จากับปู่นาคแล้วนะคะ
ตามที่ครูคุณบอกนะผม เป็นไงในการคอยคอมเมนต์ผมมาฮะ
เพิ่นก็ให้มาคือเหล็กแม่ตะเคียนนะคะ
ก็ลองดูก็เป็น
ที่เพิ่นไปเอาหมู่ว่านนะคะ
ที่ดูหน้านะ บรรยากาศตอนเย็นๆ
ลุยตุ่มไปเอาว่าสั่นว่า
4 โมงกว่า 3 โมงพอดี
ก็ 452นะคะ
เย็น
แต่บ้านเลขที่ของปู่เพิ่นที่เพิ่นได้มาใหม่ก็548บ่
FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคอง
หมู่ 5 นะคะ พ่อแม่พี่น้อง FC ก็ลองเอาไปพิจารณากันนะคะ
ก็เป็น ปู่ย่าเนาะค่ะเนาะ
ยิ่งเป็น แดดร่มลมตก
พี่น้อง FC
แดดร่มลมตกก็คือ
วันนี้ก็ได้ถือโอกาสเข้ามาเยี่ยมเยียนปู่เพิ่นนะคะ มาชมวิวชมบรรยากาศที่ลานพุถ้ำนะคะ บรรยากาศรอบลานถ้ำของปู่น่ะดีดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง
ครับเมื่อนั้นเห็น ท่านผู้ชม ที่อยากจะเห็นไปดูตรงข้อมูลนะฮะเวลาเดี๋ยวคุณเป็น ข่าวอยู่ของโอ้เป็นอะไรกัน อยู่ฝ่ามือของปู่เฮา ท่านผู้ชมเห็นบ่ครับ
โอ้ย
ตอนนี้อาจจะเปลี่ยนเป็นตัวใหม่แล้วนะครับท่านผู้ชมอาจจะเปลี่ยนตัวใหม่ จะเป็น
นี่กับปู่ศรีสุโธเฮานะคะ
7 อะไรครับนี่75 759
พี่น้องก็ลองขอปู่เบิ่งนะคะเพื่อใครเห็นอีหยังใน
ครับ 759นะครับผมท่านผู้ชม อยู่ข้างโปเมอร์นะฮะอยู่ข้างโปเมอร์
รูปปั้นเพิ่น
759
หรือเพื่อปู่เพิ่นให้ตัวดีๆผู้ใดก็เห็น
ถ้าเลข7นี่สวยงามนะเลข 7 หรืออาจจะ71เนี่ยกูก็เก่านะครับผมเนี่ย
แม่ย่าคือกันค่ะ
ก็จะเปลี่ยนกันตั้งแต่7 7 5หรือนี่นะครับท่านผู้ชม นี่ครับซึ่งเมื่อนี้เพิ่นก็บ่ได้เปิดไฟซึ่งก็มีสาน้ำ
ฐานประทับเพิ่นอย่างสวยเลย มีสระน้ำอยู่ข้างล่างนะคะ
นี่ครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมก็ย้อนไปเบิ่งคลิปของแอดได้นะครับที่แอดบอกวันนั้นนะครับผม ซึ่งมา ถ่ายทำอยู่ที่ลานธรรมปู่นาค ในคลิปวันหลังก่อนวันที่1นะฮะก่อนวันที่1ตุลาคม แอดก็ได้ลงคลิปไป ซึ่งจะเป็นวันที่20กว่านะครับผมแอดมาลงคลิปไปครับ มี7117มีหลักฐานยืนยันนะครับท่านผู้ชม ก็ย้อนไปเบิ่งก็ได้ครับผม มีหลักฐานอยู่นะครับผม แอดบริโมนะฮะแอดบริโมแอดบอกความจริงนะผมซึ่งเมื่อนี้ แอดก็ได้มาติดตามหน้าทาง FC กันอีกครั้งหนึ่ง นะครับนี่อยู่ฝ่ามือของกูนี่ นี่ครับท่านผู้ชมนี่ วันนี้เป็นวันประจำวันที่ 16 ตุลาคม 2564 นะครับผมนี่ซึ่งเป็นลานธรรมของปู่นาคตอนเย็นๆ อากาศเย็นๆนะครับผม ซึ่งงวดที่แล้วหัน แอดก็ได้ ลงคลิปเป็นช่วงก่อนวันที่ 20 ของ สิงหานะฮะ สิงหากันยาตุลานะครับผม คือลงไปก่อนวันที่1กันยานะครับผม วันนี้แอดก็ได้มา เอาลงสิงหานะฮะ สิงหาวันนี้แอดก็ได้มาติดตาม งวดวันที่ 16 ตุลาคมนะ ก่อนหวยออกวันที่ 1 ตุลาคมหันแอดก็ได้มาถ่ายทำอยู่
พ่อแม่พี่น้อง FC ลองสังเกตที่ฝ่ามือของปู่นะคะ
ที่ลานธรรมของปู่นาคซึ่ง ขณะนั้น ปู่เพิ่นยังไม่ได้ยกของ
ลองเบิ่งนะคะเพื่อมีตัวดีๆ
ญาปู่ย่าขึ้นแท่นนี่นะครับผมแอดก็ได้มาบอกอยู่ ได้ลงคลิปไปอยู่ จริงๆมีหลักฐานยืนยันนะครับผมท่านผู้ชม แอดบริโมนะฮะแอดบริโมมีหลักฐานจริงๆให้ย้อนดูให้ย้อนกลับไปดูคลิป ที่แอดบอกว่า917และก็71นะครับ นะครับ ขอบพระคุณมากครับที่ย้อนได้กลับไปดูนะครับ เรื่องมากเมื่อนี้วันที่
งวดที่แล้วแอดก็บ่ได้มาติดตามปู่นาคให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนได้รับชมรับฟังนะคะ มื้อนี้แอดก็ถือโอกาสได้เข้ามาหาปู่เพิ่นนะคะ
ที่เพิ่นให้มา บ้านเลขที่ก็
ก็สิพยายามติดตามให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนเรื่อยๆอะค่ะ ถ้ามีโอกาสได้เข้ามาแอดก็สิเข้ามาเรื่อยๆนะคะ
ช่องของแอด จะพูดความจริงหมายจริงเสมอนะครับ
แต่งวดที่แล้วเพิ่นก็ว่าเข้าอยู่นะคะ ที่เพิ่นตั้ง
วันที่แล้วก็เป็น เขาเรียกแต่ว่า
ถ้าท่านติดตามช่องกับก็จะไม่ผิดหวังนะครับผม
FC ก็ต้อง เบิ่งต้องเอาไปพิจารณาเบิ่งมักตัวใดก็เอาไปเสี่ยงไป
จะไม่ผิดหวังจริงๆ ก็
เสี่ยงลอตเตอรี่เบิ่ง
นี่กับ
นี่ครับผมท่านผู้ชมก็จึงอยู่ร้านทางคุณนาค
เนาะค่ะเนาะ
เลื่อมตา
ค่ะตอนนี้แอดก็ได้มาอยู่ร้านทองปูนาคแล้วค่ะเนาะ
ก็สดๆกันร้อนๆนะครับผมนี่
ค่ะ
สดๆร้อนๆกัน ซึ่งก็มีมื้อนี้มาบังเอิญมาพ่อ สองสาวอยู่ครับสองสาวแต่มาจากช่องใดน้อยเนาะครับผม
สวัสดีค่ะคองพารวยค่ะ
ครับของพ่อรวยแล้วก็ยังน้อยเนาะ
สวัสดีค่ะ พิมพารวยค่ะ
พิมพ์พารวยครับผมโอ้พิมพ์พารวยกับมาอำตัวนี้
ค่ะ
ค่ะ
ครับพิมพ์พารวยแล้วของพารวย
ค่ะ
โอ้ครับผมทีมงาน
เห็นคองพารวยก็ต้องเห็นพิมพารวยค่ะ
ครับผมโอ้ตายหันมาจะใส่น้องบาดพี่น้อง ครับถึงอากาศเดินทางมาคนเดียวกับมาพอพอดีนะครับผม มาพอเรื่องทีมงานก็อยู่มากก่อนผมละบัดนี้ ผมก็ได้ ถามนะว่ามาจากช่างไหนนะครับผมจากช่องทั้ง อันนี้นะครับผมเดี๋ยวส่วนหน้าทางตัวเลขกัน ซึ่งทางแอดก็จะได้ ยืนยันอีกครั้งหนึ่งงวดประจำวันที่ 16 ตุลาคม 2014 แต่ส่วนเลข กุมารชัดชัยหัน ปูเพิ่นจะเอาไว้สบอก วันที่ 16
วันที่ 16นะคะปู่เพิ่นสิบอกอีกเทื่อหนึ่งนะคะเป็น
วันที่ 16 คือ มือเลขออกแล้วผม ปูนาคคือพูดคำใดคำนั้นนะ
เลขของกุมารชัดชัยนะคะ
นี่คือเพิ่นให้มาก่อนแนวทาง
กะพี่น้อง FC ทุกคนก็คอยติดตามนะคะ
เลข บ้าน
ต่อไปนะคะแอดก็สิพยายามติดตามมาให้
เลขที่ 348 หมู่ 5คือ 38/5 นะครับผม
พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนได้รับชมรับฟังคือเก่าอะค่ะ
348 ก็เป็นเลขที่สวยงามครับ 48 84 34 43วันนี้เลขแม่ตะเคียน
แต่ก็อย่าลืมนะคะ ที่ปู่เพิ่นไป เอาที่แม่ตะเคียนนะคะโอ้เพิ่นไปเอามาไกลอยู่ค่ะ
ซึ่งเพิ่นได้เดินทางไปทางตะเคียน เพิ่นก็หามาฝาก FC กัน
ก็ ได้อยู่
452
452 ค่ะ
45 25 52ครับผมตัดเป็น
กับ ตรงลานถ้ำนี่ปู่เพิ่นก็ได้บ้านเลขที่ใหม่มาแล้วนะคะเพิ่งได้มาหมาดๆก็อยู่ที่348หมู่5นะคะ
6 ตัวครับ ครับท่านผู้ชมเสนอเพื่อ เป็นแนวทางนะครับว่า
พ่อแม่พี่น้องก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งนะคะ มัก ตัวใดชอบตัวใดก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ
ครับแล้วกลับด้านท่านอีกครั้งหนึ่ง ทางสถานที่แอดจะได้ที่นะครับ
เป็นแนวทางไว้ แอดก็มีหน้าที่นำเสนอให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกๆคนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งไว้นะคะที่บ่ได้ พลาดการแจ้งเตือนของช่องพิมพ์พารวยนะคะกับเป็นขวัญกำลังใจให้ทางช่องเนาะได้หาคลิปดีๆเด็ดๆมาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังต่อๆไปนะคะ ได้มีกำลังแรงใจได้เฮ็ดคลิปเพื่อพ่อแม่พี่น้องนะคะ ก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนที่เข้ามาฟังในคลิปนี้หรือไลฟ์สดในเทื่อนี้นะคะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคน มีโชคมีชัยนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ แอดกับ มานั่งเล่นอยู่ กับปู่ อายตนะนะคะ บรรยากาศเปิดร่มลมตกค่ะ บรรยากาศดีค่ะพ่อแม่พี่น้องยิ่งตบพบค่ำเข้ามาเนี่ยยิ่งบรรยากาศดีนะคะลานธรรมของปู่นาค อยู่ฝุ่นกะอยู่หนาปู่ศรีสุโธกับแม่ย่าศรีปทุมมานะคะกะ เป็นของพ่อ98พารวยนะคะ แพทกับของพารวยนะคะ รอบๆก็เป็นป่ามันนะคะ ป่ามัน บรรยากาศดีอะค่ะพ่อแม่พี่น้อง แอดก็สินั่งเล่นรองลมชมวิวอยู่นี่ล่ะ เพื่อพ่อแม่พี่น้อง เขามาค่ะ ได้มาเห็นบรรยากาศดีๆสำหรับลานธรรมปู่นาคนะคะ เดี๋ยวนี้เพิ่นก็กำลังสร้างไปเรื่อยๆอะค่ะสีศาลา ก็แล้วเสร็จไปหลายอย่างเติบแล้วนะคะ
ทำให้รู้
โอ้ตอนที่ ถึง20 คน
24
ตอนที่แสดงว่ามันประมาณ20 คน
ทำไมอันนั้นหมดเอา ที่คือมันลดตอนนั้นมันตกเก็บ2,000กว่าคือ
ว่ามัน
ในเวลาชั่วโมง คือมันลด
ก็เริ่มเพิ่มตรง
มันขึ้นตอนไหน
ที่มันทอง700พัน
พันกับอัน พันกับ854มันก็ลดอยู่ตัว มาให้ในช่วงตอนนี้บ่
มันไม่กี่รถเลย
ก็เกิดรวมหมดเลยเพราะว่า
ที่ก็คือเลยที่
บ่ได้โมบ่ได้กด
ปกติชั่วโมงนึงเป็น
มันต้อง2,000กว่ามันสิ3,000แล้วตอนนี้มันคือเป็นจังซี่
เป็นอย่างคือเราต้อง4 ชั่วโมง
บ่เห็นทางเบิ่ง
เฮ็ดคลิปเป็นได้ที่รถลงตลอด นี่คือกันนะว่า นะตัวคนด้วย
อันนี้ที่คนเขาตอนนี้มันต้อง30,000กว่าหรือที่40,000มันไม่ลดลง
ชั่วโมงก็ลดลง
อันนี้ก็ลดลง ตอนแรกได้30,000 40,000 37,000
แม่นำก็ลดลง
บ่รู้
มันคือบ่แล่น
บ่รู้ตอนนั้นมันแล่นขึ้นแล้วมันก็ลดลง บ่ได้กดเด้อ
โอ้ยเวลาหน่อยลงหน่อยลงเลย โอ้แม่นเนาะ
จะสะดวกลงเลย
การแสดงผล ก็คือ คนที่ไม่สำคัญ
ตอนนั้นมันอยู่ประมาณ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านค่ะ วันนี้แอดก็ได้มาขอพรจากปู่อายตนะนะคะ พ่อแม่พี่น้องก็ลองขอพรเพิ่นนะคะ เพื่อเพิ่นให้พรแบบใดให้ได้
ตอนนั้นมันตั้งที่3,000แล้ว
อยู่ขอพรนำเพิ่นก่อนนะคะพ่อแม่พี่น้องอย่าเพิ่งออกไปเด้อ ช่องของข้องพาดรวยมีปัญหาหยังบ่หั่นน่ะ
เวลาในการรับชม แล่นลง 30
ตัวนี้เลขปู่ที่เพิ่นให้มานะคะ พ่อแม่พี่น้องก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ เป็นบ้านเลขที่ 348 หมู่ 5 กับเลขแม่ตะเคียน 452 นะคะ ถ้าเป็นเลขของกุมารฉัตร ปู่เพิ่นสิบอกอีกเทื่อหนึ่งวันที่ 16 นะคะ ก็ให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนติดตาม รอติดตามนะคะเนาะ เดี๋ยวแอดก็สิพยายามติดตามให้พ่อแม่พี่น้อง แนวทางให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนคือเก่าอะค่ะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้นะคะ สิได้บ่พลาดการแจ้งเตือนของทางช่องนะคะ กับขอบบุญขอบคุณนะคะ กับพี่พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนที่เข้ามาชมในคลิปนี้กับไลฟ์สดนี้นะคะ แคปหน้าจอไว้ค่ะ เดี๋ยววันที่ 16 แอดสิติดตามตัวเลขมาให้อีกเทื่อหนึ่งนะคะ ของปู่นะคะนะ
เป็นมาตั้งแต่เช้า เป็นว่าน
ตัวนี้เป็นคาถาขอพรปู่นะคะ ปู่อายตนะนะคะ พ่อแม่พี่น้อง FC กะขอพรปู่เบิ่งเด้อ ต้องการมีหยังกะขอพรปู่เพิ่นได้ เพื่อขอโชคขอลาภจากปู่ให้ถืกรางวัลที่ 1 อะค่ะ แอดก็ขอสั่นละ แอดก็อยากถืกคือกันรางวัลที่ 1
ตามจริงตอนนั้น โอ้ มัน 2,000 คือ 3,000 แล้ว
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ค่ะ คลิปนี้หรือไลฟ์สดนี้แอดก็สิขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เพราะว่าก็สิได้กลับบ้านกลับช่องเฮาแล้วเนาะมันก็เริ่มสิค่ำมาแล้วนะคะ เดี๋ยวมื้ออื่นแอดไปทางใดนะคะก็ค่อยติดตามนะคะ ว่าแอดสิไปทางใดหาแนวทางแบบใดมาให้พ่อแม่พี่น้องต่อๆไปนะคะก็ติดตามไว้นะคะ ชมคลิปไปเรื่อยๆนะคะ กดกระดิ่งไว้ค่ะ จะได้บ่พลาดการแจ้งเตือนเนาะ ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้ไลฟ์สดนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะไร
เออ